อุ้ยจุ๋ย อย่าเพิ่งลอยเดี๋ยวก่อน ตาก็อธิษฐานเฉยๆก็ได้เดี๋ยวให้ไอ้วาง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้เขาปล่อยอันนี้ให้เสร็จ
ตัวเล็กเอาไหมตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเอาไหมให้ใหญ่เลยเร็ว เชื่อไอ้เชื่อ อู้อันนี้จับนี่เลยกู
ขอบคุณครับ จับกระทงจับกระทง
เป็นไง ใช่ มากี่คนวะมาเยอะไหม ปีนี้เลยมาที่นี่เพราะไปบ้านผมไม่มีที่รถจอด โรยโคมนี่เขาไม่ให้โรยหว่าเนาะ
โอ้นุ่นไปติดต้นไม้แล้วนุ่น ต้องให้ควันมันสุมนานๆก่อนเนาะ
อันตรายป่าอ้อย
อันตราย
ไปแล้ว ไม่เป็นไรเขาให้ลอยอยู่ประเพณีเขา ไม่รู้จะยังไงเนาะนุ่นไปแล้ว เหลือหลายอัน
ไหนได้นาวินไปไหนไปกับแม่มัน
เดี๋ยวเขาพากันเดินอยู่เดี๋ยวค่อยลงก็ได้เดี๋ยวให้เขา
เดี๋ยวเวลาวางนี่
เผาฝั่งนู้นก็ได้
สงสัยจะต้องให้
อืม
ก้มไม่ได้หรอก
ลอยลอตเตอรี่จะได้ถูกลอตเตอรี่ เออเอ๊ะ
เออ
มีลูกคนเดียวแล้วเป็นของเจ้าของเนาะอันอื่นก็ไม่ใช่ของเจ้าของเนาะเหรอ มากับใคร
สวยนะ
สวยอะไร มากับใครมากับยายพูนนี่นะ มากับยายพูนสองคนนี่นะ
แม่สวัสดีแม่
โนบ้านเสนียงตะเวก ว่าจะไปบ้านกวดไม่มีที่จอดคนเยอะก็เลยว่าเออก็เลยว่ามานี่ โอ้จะไปเอามาจากไหนลูกเต้า